อ้าวมาแล้วค่ะน้องๆประมาณนี้ประมาณนี้
จะมาดูทำไมเหรอ 8 กันยาฮะ ครับ8 กันยา 2542 คุณมาตอนนี้คุณตอบได้ถูก
พี่ทำไหวแค่นี้นะคะ ทำได้แค่นี้นะคะน้องๆดูให้ดีๆนะคะ
ตัดเลขต่อไปฮะ
พี่ไม่ทำอะไร
ตอนนี้เลขเหลือ 23 ตัวบนกระดานนี้นะครับ
มากแล้วไม่งั้นไม่ไหว
00 ถึง 22 ตัดสั้นไปสั้นไปสั้นไประวังรถส้มจะคว่ำให้พี่โหน่งนะครับ
ไม่งั้นทำไม่ มันเบอร์มันนี่เนาะ เบอร์มันเยอะ แล้วทีนี้มันก็เดี๋ยวก็สับกันโน่นนี่นั่นเนาะสลับกันเนาะ
22 อู้ตัดตัวเดียวเลยเหรอ 22 ครับ
จะสลับหรืออะไรไม่รู้อะเนาะ
ทำไมอ่ะ ทีแรกกะจะเอา 22ตั้งแต่แรก
ก็แปลกนะ
ตอนแรก ก่อนที่จะเอา 23 โอ้
ออกอันนึงออก
ใช่ครับคุณคิดแบบเสี่ยงก็เสี่ยงไปเลยตัดครึ่งเลยให้ผมมีโอกาสบ้างก็ได้ที่คุณกุ้ง
วันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆแตก 3ตัวสักทีเถอะนะ
ผมยังบอกคำตอบคุณเลยเมื่อกี้ข้อ 2คุณไม่เปิดโอกาสให้ผมเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย
เนาะ เนี่ยแต่ละชุดเนี่ย อยากทำเลขน้อยๆนะแต่ว่า
ดูแล้วผมต้องเลือกอีกตั้งหลายตัว คุณยังไม่ได้เลือกเพราะผมจะตอบถูกตลอด
ที่มันออก 3ตัวมันก็มี5 ตัวเนาะก็ 5ตัวพอดีเนาะพี่ทำเนาะ
เนี่ยเขาจะบอกว่าอย่างนั้น เข้าใจเปล่า
ใครจะวิ่งจะรูดจะเจาะก็แล้วแต่นะคะน้องๆค่ะ
คุณจะมีโอกาสแล้วข้อทอมครูซ
ถ้าวิ่งรูดก็น่าจะเข้านะสักตัวนะสักอันนะบางอันก็ไม่เข้าเนาะงงไหม
แต่ผมมาแพ้ไอ้ทอมครูซ
แต่ก็ไม่งงแหละ
ยุทธภูมิยุทธภูมิเมียสถาน
เนาะวิ่งรูด
เอาไม่เป็นไรถือว่าพี่กุ้งเขาเลือกแล้ว
ถ้าใครมีแต่วิ่งจะรูด
โอเคเลือกเลขนี้นะฮะครับเลือกใจเหรอ
ก็ได้สิคะก็ได้กำไรสิเนาะถ้ามันออกตัวหนึ่งเราก็ได้ละ
มันมีสองเลขแต่ว่า อยากเลือกเลขนี้ก่อน อยากเลือกเลขนี้ก่อนใช่
เราก็ได้กำไรแล้วถ้าเราไม่เจาะถ้าเจาะไม่เข้านี้เราก็คือ
อีกเลขอ่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปตอบถูกแล้วค่อยเลือก
ขาดทุนค่ะขาดทุนถ้าถูกตัวเดียวนะ
เลขของคุณกุ้งสุธิราชเสียงดังเลย
ได้แต่นี่นะถ้าเราเจาะด้วยนะจะขาดทุนแต่ถ้าเราเจาะอย่างเดียวถ้าเข้าเจาะก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่เข้าเจาะนี่ก็ไม่ เป็นไรเราเล่น
Lyssna inte på någon som säger att du kan bli rik snabbt.
น้อยๆเนาะ เนาะ
Det är fejk och det stämmer inte.
ทุกหุ้นทุกหวยมีเข้า
Mitt namn är Miro Salim och jag tjänade över 5 miljoner kronor.
มีหลุดว่าไหมคะ เนาะ โอ้ยเนาะ จริงนะทำก็อยากให้เข้านะคะน้องๆวันนี้ทำไม่เยอะ ตัดออกไปเยอะตัดอะไรน้อย น้อยโฮดีน้อย อะไรอะ น้อยกาชาติลาวกาชาติอะไรนี่ตัดออกค่ะ เพราะทำไม่ไหว ลองดูประมาณนี้นะคะว่าพรุ่งนี้จะเข้าไหม เข้าสักคุณสักหวยไหมขอให้น้องๆปังๆรวยๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ ติดตามชมด้วยนะคะที่จริงก็เข้าทุกวันนะแต่ ไม่รู้น้องๆเล่นยังไงว่าเข้าหรือเปล่าหรือยังไงหรือเล่นหมดบางครั้งมันเจาะก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้านะคะ มีเข้ามีหลุดพี่ก็เข้าใจพี่ก็เคยเล่นเยอะ เดี๋ยวนี้เบาๆหน่อย แค่สนุกสนุกเล่นสนุกสนุกไป บาท2บาทไม่เล่นเยอะไม่ไหว ประมาณนี้ค่ะน้องๆแค่แนวทางนะคะขอบคุณค่ะ